ซาอูเกสก็ออกมาขอบคุณทั้งแฟนแอตเลติโกมาดริดที่เรียกว่ายังมีคนเนี่ยตามเชียร์เขาไปอีกนะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีหนึ่งในผู้เล่นที่ซาอูจัดที่ผมไล่ฟังเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่มีส่วนทำให้ซาอูย้ายมาอยู่กับเชลซีคนนั้นก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับรวมไปถึงถ้ามีข่าวที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในยามเช้าแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวฟุตบอลที่มีมาในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เจอกันทุกวันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดของข่าวครับไม่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของซาอูเกสที่สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรวมไปถึงทางสัญญาของรูดิเกอร์กับความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้จัดให้เต็มๆแน่นอนแต่ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับใครสนใจ Suzuki Swift นะชุดแต่ง จี แอล Plus แบบที่เห็นในภาพก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าไม่สะดวกก็ไปที่เว็บไซต์ครับมีให้ดูเหมือนกันที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มที่ทำให้แฟนบอลแบบเราเนี่ยสดชื่นอย่างทางสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุโซดาแนะนำเลยฮะใครที่ดูบอลดึกๆซื้อมาติดตู้เย็นไว้เวลาช่วงพักครึ่งเนี่ยง่วงๆนะดื่มสิงห์เลมอนโซดาสดชื่นแน่นอนนะครับก็ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มีหลายเรื่องเลยแต่ว่าวันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะฮะผมใส่เสื้อทีมอะไรหลายคนเดากันออกไหมครับก็เฉลยเลยฮะเวลามีไม่เยอะก็เป็นเสื้อของทีมโลโคโมทีฟมอสโกครับวันนี้ทำไมผมเลือกตัวนี้มาใส่นะฮะนอกจากสีเขียวสบายตาแล้วเนี่ย เสื้อทีมนี้มีความสำคัญกับเชลซีเหมือนกันนะฮะก็เป็นต้นสังกัดใหม่ของนักเตะคนหนึ่งนั่นก็คือติโนอันจอรินครับเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งลงสนามประเดิมเล่นให้กับโลโคโมทีฟมอสโกครับในเกมยูโรปาลีกที่เสมอกับโอลิมปิกมักเซยหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะโดยที่ลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่หกสิบสามก็เลยหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่แล้วก็พอมันเป็นสีเขียวดูแล้วมันก็สบายตาดีเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูที่ข่าวของซาวีเกสครับให้สัมภาษณ์แบบเจาะลึก กับฟาบิโซโรมาโนตอนช่วงประมาณดึกๆตีสองจนถึงตีสามเวลาบ้านเรานะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเอาประเด็นหลักที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าโอ้โหพูดหลายเรื่องมากสำหรับซาอูเกสนะครับเรื่องแรกก็คือการปรับตัวของซาอูเกสครับซาอูเกสบอกว่าเขาเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษถึงสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมในอังกฤษแล้วก็ซาอูเนี่ยเขาวางแผนที่จะเหมือนกับไปดูเมืองไปสำรวจเมืองกับครอบครัวเมื่อภรรยาและลูกสาวเนี่ยเดินทางมาถึงซึ่งเขาบอกว่ากำลังจะเดินทางมาใกล้จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ส่วนในสนามบรรยากาศในสนามเนี่ยเขาบอกว่าดีมากๆเพื่อนร่วมทีมใหม่ก็ ช่วยเขาได้เยอะนะครับเนื่องจาก เห็นว่าเป็นผู้เล่นใหม่เพื่อนร่วมทีมเชลซีเนี่ยก็ช่วยเขาปรับตัวแล้วก็ซาวีเกสก็ชื่นชมบรรดาเพื่อนๆในทีมว่าโอ้โหนักเตะเชลซีเนี่ยเขาบอกมีจิตใจที่ดีมากๆในการช่วยเขาปรับตัวนะครับที่เหลือซาวีเกสก็ออกมาขอบคุณทั้งแฟนแอตเลติโกมาดริดที่เรียกว่ายังมีคนเนี่ยตามเชียร์เขาไปอีกนะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีรวมไปถึงขอบคุณแฟนเชลซีด้วยครับที่ให้การสนับสนุนให้การต้อนรับแล้วก็ซาอูมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเชลซีคือสโมสรที่จะทำให้เขาน่ะพัฒนาขึ้นไปอีกรวมไปถึงซาอูยังบอกครับว่าเขามีเวลาเขาบอกว่าในอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ย เขาจะยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นไปเป็นผู้เล่นระดับท็อปให้กับเชลซีให้ได้นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของซาอูเกสนะฮะเขาบอกว่าขอเวลาสองเดือนนะครับขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์หนึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับแม่แกพูดถึงเตียโกซิวานะฮะเขาบอกซาอุดิเกสบอกว่าเตียโกซิวาเคยบอกกับเขาครับว่าอย่ากังวลกับฟอร์มการเล่นที่มันย่ำแย่ในเกมกับวิลล่าถ้าจำกันได้วันนั้นซาอุเกสเสียบอลหรือว่า เรียกว่าแพ้ในการดวล สิบเอ็ด ครั้งคือแพ้ทั้งหมดเลยเนี่ยปรากฏว่าซิวาบอกกับซาอูว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลครับในการประเดิมสนามที่ย่ำแย่กับวิลล่าเพราะตอนที่ซิวาเขาบอกว่าตอนเขามาเนี่ยเขาก็ประเดิมสนามในเกมกับเวสต์บอมเนี่ยแย่กว่าเยอะเลยครับแหมก็ถือว่าเป็นคำปลอบที่ซาอูบอกโอ้อดจะอมยิ้มไม่ได้นะฮะผมว่าผมแย่นะพี่แย่กว่าผมอีกขณะเดียวกันซาอูเกสก็ออกมา ชื่นชมแล้วก็เรียกว่ารู้สึกแปลกใจกับ การที่เตียโกซิวายังมีความกระหายในการเล่นรวมไปถึงยังคงมี energy มีพลังงานในการเล่นกับเชลซีทั้งทั้งที่อายุ สามสิบหก ปีนะครับขณะเดียวกันซาอูเกสก็ ถูกฟาบริโซโรมาโนถามถึงนักเตะที่เป็นไอดอลนะครับเขาบอกว่านักเตะไอดอลของซาอูเกสคือสตีเฟนเจอราร์ดนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นไอดอลรวมไปถึงทางด้านของโรมาโน่เนี่ยก็ให้ซาอูเกสจัดแผนการเล่นนะฮะนักเตะที่เป็น นักเตะในฝันของเขานะครับปรากฏว่าเขาจัด สี่ สาม สาม ครับประตูเนี่ยเขาให้เป็นยานโอบลักนะครับเกมรับมีเซซ่าอัสปลิเกตาเซเกลรามอสเดโกโกดินแล้วก็เฟลิเป้หลุยส์กลางสามคนครับเซโกบูสเกตโกเก้แล้วก็อันเดรสอีเยต้าสามตัวรุกครับดาวิดบียาเฟอร์นันโดตอเรสแล้วก็ดาวิดซินบานะครับเมื่อพูดถึงทีมยอดเยี่ยม สี่ สาม สาม เนี่ยหนึ่งในผู้เล่นที่ซาอูจัดที่ผมไล่ฟังเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่มีส่วนทำให้ซาอูย้ายมาอยู่กับเชลซีคนนั้นก็คือเฟอร์นันโดตอเรสครับเจ้าตัวบอกว่าเขาปรึกษาตอเรสก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะฮะทั้งคู่ก็เคยเล่นตอนที่ตอเรส return กลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดก็เคยเล่นกับซาอูยีเกสนะครับขณะเดียวกันข่าวหนึ่งอันนี้ถือว่าน่าสนใจครับซาอูยีเกส เปิดเผยกับฟาบริโซโรมาโน่ครับเขาบอกว่า ตัวเองเนี่ยได้นั่งกับเพื่อนๆครับตอนช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีของวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็เขากับเพื่อนๆเนี่ยนั่งดู Twitter นะครับของฟาบริซิโอ โรมาโนในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายเพื่อติดตามข่าวตัวเขาเองในการย้ายไปร่วมทีมเชลซีนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของซาอูล เกสนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมนอกจากนี้เนี่ยผมก็จะไปแปลไว้ใน Facebook ปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับที่หยิบยกมานี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ถือว่าเอามาให้เยอะแล้วครับค่อนข้างจะละเอียดเพราะว่าถ้าเล่า เรื่องของซาอูล เกสคนเดียวเนี่ยโอ้โหนี่ก็แทบจะเกือบเกือบจะหกนาทีกว่าๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวอื่นๆเพราะฉะนั้นรายละเอียดเพิ่มเติมขออนุญาตไปติดตามใน Facebook ปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับขณะเดียวกันครับข่าวอื่นที่น่าสนใจจากอดัมนิวสันในฟุตบอลลอนดอนนะครับมีข่าวบอกว่าบูรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังให้ความสนใจติโมแวร์เนอร์วันก่อนมีข่าวกับบาเยิร์นนะครับแต่ว่าข่าวบาเยิร์นกับเลรอยซาเน่เนี่ยข่าวจากสปอร์ตวันข่าวจากบิลบอกแล้วนะครับว่าเป็นข่าวลือนะครับไม่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่วันนี้มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์สนใจติโมแวร์เนอร์แล้วแวร์เนอร์อยู่ใน list รายชื่อที่ดอร์ทมุนด์จะดึงมาแทนเออร์ลิงฮาแลนด์คือถ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ย้ายไปเนี่ยดอร์ทมุนด์จะดึงติโมแวร์เนอร์มาร่วมทีมนะครับขณะเดียวกันโรมาโน่ครับเขียนข่าวไว้เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีไม่ได้ใส่ option ในการดึงตัวฟิคาโยโทโมริกลับมานะครับโดยที่มิลานเนี่ยตอนนี้เขามองว่าโทโมริเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เขาห่วงมากๆแล้วก็ไม่สามารถแตะต้องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโทโมริกับเชลซีที่หลายคนหวังเรื่องการ return น่าจะยากแล้วนะครับสำหรับในส่วนของโทโมรินะครับที่เหลือมีข่าวจาก Daily Express ครับเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆเรียกว่ากระหยุมกระหยิมครับมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจนักเตะอย่างอาเชนชักขยานนะครับหลายคนงงฮะว่าเป็นใครไม่ต้องงงฮะผมยังงงเลยเพราะว่าแกเป็นกองกลางดาวรุ่งของดินาโมมอสโกในวัย สิบแปด ปีซึ่งเจ้าชักขยานเนี่ยนะครับไม่ใช่จักรยานนะก็ได้รับความสนใจจากซัสซูโอโลแล้วก็บาร์เซโลนาด้วยนะครับ ขณะเดียวกัน เรื่องของรูดิเกอร์นะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจข่าวจากสปอร์ตมีเดียเซ็ต มีรายงานแบบนี้ครับบอกว่าเปเชเนี่ยกำลังจับตาดูรูดิเกอร์เหมือนกันแล้วเปเชนี่แสบกว่ามาดริดอีกนะฮะเขาบอกว่าต้องการเซ็นรูดิเกอร์ไปร่วมทีมแบบฟรีๆซึ่งผู้เล่นก็มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ในฝรั่งเศส ขณะที่ทางเปเชเนี่ยกำลังเหมือนกับวางแผนที่จะหาข้อเสนอที่เหมาะสมให้กับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายเป็นยังไงเพราะว่าข่าวล่าสุดก็คือ รูดิเกอร์จากที่ อี เอส พี เอ็น ตีข่าวนะครับเขาบอกว่ารูดิเกอร์ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยปัจจุบันเนี่ยรับ หนึ่งแสน ปอนด์แล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกจริงครับเพราะว่านี่มันเป็นเรียกว่าสัญญาฉบับสุดท้ายของเขาแล้วนะครับเขาก็เลยอยากจะให้ได้สัญญาที่มันคุ้มค่าโดยที่ เชลซีเนี่ยยินดีจะจ่ายแค่แสนห้าแล้วก็รูดิเกอร์ต้องการเท่าหนึ่งก็คือ สองแสน นะครับก็คล้ายๆข่าวจากเมื่อวานนี้เลยที่แมตต์ลอรายงานหรือว่าทั้งนิซ่าคินเซล่ารายงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าดูจากสรุปข่าวก็คือรูดิเกอร์รับอยู่แสนหนึ่งแต่ต้องการให้ได้มากที่สุดผมเชื่อว่าตัวเลขน่าจะต้องใกล้กับ สองแสน ถ้าลงเอยที่แสนแปดเนี่ยแฟนเชลซีก็อาจจะพอใจรวมถึงรูดิเกอร์ก็อาจจะอาจจะพอใจก็ได้แต่ดูแล้วแสนห้าแกไม่เอาแน่นอนนะครับที่เหลือก็มีข่าวฮือฮาจากนักข่าวชื่อดังอย่างเจลูก้าดิมาซิโอครับบอกว่าเขาพูดถึงอันโตนิโอคอนเต้มีข่าวว่าคอนเต้เนี่ยแกป้วนเปี้ยนอยู่แถวเมืองลิเวอร์พูลเลยนะไม่รู้แกไปทำอะไรแต่แกชอบพักร้อนนะมีข่าวว่าคอนเต้เนี่ยนะฮะจะยอมรับข้อเสนอของทีมที่มีโปรเจกต์ที่เป็น winner ก็คือพูดง่ายๆว่าโปรเจกต์ของทีมที่มันมีโอกาสที่จะได้แชมป์หรือที่ประสบความสำเร็จอะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยคอนเต้ก็เลยไม่ได้ยอมรับข้อเสนอของอาร์เซนอลและก็รวมไปถึงสเปอร์ด้วยนะฮะถ้าบูดูบุคลิกของอาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยคอนเต้มองว่าเฮ้ยโอ้โหต้องมาบิวอัพทีมใหม่ต้อง สร้างทีมใหม่กว่าจะเป็นแชมป์คือเขา มุมมองคล้ายๆเป๊ปอะเป๊ปไปบาเยิร์นอยู่บาร์ซ่าก็คือทีมมีโอกาสได้แชมป์นะฮะแล้วก็มาคุมแมนซิตี้เนี่ยเขาบอกว่าทางจิลูก้าดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังบอกว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ยคิดว่า คอนเต้ถ้าจะยอมรับข้อเสนอตกลงข้อเสนอเนี่ยแน่นอนครับถ้าแมนยูไนเต็ดกิ้งกลางหรือเรียกร้องเข้ามาเนี่ยคอนเต้มีโอกาสที่จะยอมรับข้อเสนอได้แต่ไม่ได้แปลว่าคอนเต้จะเซ็นกับแมนยูนะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารผมเชื่อว่าเขาก็ยังพอใจกับโอเลกุน่าโซชาถึงแม้ว่าจะแพ้ทางด้านของยังบอยมาในเกมล่าสุดแต่ว่าโอ้โหมันก็เป็นเกมแรกในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นเองฮะมีแต่แฟนบอลบ้านเราเนี่ยที่อาจจะหัวร้อนนะครับแต่ว่าบอร์ดบริหารเขามองระยะยาวครับนอกจากแมนยูจะตกรอบ ในแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดแรกนะครับนัดแรกแพ้ถ้ารอบแรกอะตกรอบเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดนะชายชุดแดงน่าจะจัดการทางด้านของโอเลกุน่าโซชาแน่นอนนะครับที่เหลือข่าวที่น่าสนใจครับโอ้โหเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยครับในช่วงเรียกว่าน่าจะหัวค่ำเกือบๆดึกบ้านเรากรณีของรีซเจมส์นะฮะโดนเรียกว่าโจรครับตรงนี้โจรสารเลวครับแหมไปขึ้นบ้านรีซเจมส์ครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดนะครับโอ้โหไม่ได้มีลังนกไปขวางแล้วก็ นะภาพชัดกว่าเรียกว่าคลิปในบ้านเราอีกนะฮะปรากฏว่าเจ้าตัวมาเปิดเผยใน ไอ จี ของตัวเองว่ามีโจรบุกเข้าไปขโมยของที่บ้านนะฮะซึ่งก็เป็นเกมที่เชลซีไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเกมกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กปรากฏไอ้โจรเนี่ยมันขโมยของไปเยอะเลยครับแต่เห็นบอกว่าเครื่องเพชรน่ะเขาอยู่ที่เขาอยู่ในเซฟนะคือไม่ได้อยู่ในบ้านปรากฏว่าเหรียญเนี่ยที่มาจากนัดชิงแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เหรียญยูฟ่าซูเปอร์คัพเนี่ยรวมไปถึงเหรียญเงินจากฟุตบอลยูโรเนี่ยหายไปแม่แต่รีซเจมส์ครับออกมา Twitter ข้อความหนึ่งที่ผมชอบทัศนคติเขามากเลยนะเขาออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเหรียญที่พวกเองอ่ะเอาไปอ่ะถึงแม้ว่าพวกเองจะเอาไปนะฮะแต่ว่าคือเหรียญนี้มันเป็นตัวแทนของเชลซีกับอังกฤษก็จริงแต่เกียรติยศอ่ะพวกเองอ่ะไม่สามารถเอาไปจากเขาได้นะครับโอ้โหเป็น บทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจนะฮะแต่เห็นเขาบอกว่าทางโจรเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเป็นใครบอกโอ้โหต้องรู้แล้วฮะเพราะว่ากล้องล่อชัดขนาดนั้นนะฮะเล่นเรียกว่าปลดตู้เซฟเห็นข่าวบอกว่ารีเจมบอกว่า ตู้เซฟที่ที่ได้ไปอ่ะคือตู้เซฟก็หนักนะครับแต่ว่าโอ้ยกไปยังยกไปได้อ่ะนะครับแหมพวกนี้นี่โจรในอังกฤษนี่เยอะนะนักเตะ หลายคนนะที่เล่นในอังกฤษนี่บางทีเขาก็ ถึงถึงขั้นเรียกว่าย้ายหนีอ่ะโจรชุมเหลือเกินนะครับก็อย่างน้อยคิดในแง่ดีว่าริชเจมส์ก็ไม่ได้รับอันตรายนะฮะแหมถูกโจรยกเขาไปซะเรียบร้อยแล้วรู้ด้วยนะเชลซีเตะแชมเปี้ยนลีกนะฮะรู้มากซะด้วยที่เหลือนะฮะข่าวอื่นที่น่าสนใจก็มีชอนไดส์กุนซือเบอร์ลี่ต่อสัญญากับทีมออกไปอีกสี่ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่นำข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นความรู้นะครับชอนไดส์ตอนนี้เป็นกุนซือที่คุมทีมใน Premier League นานที่สุดนะครับก่อนหน้านี้เคยเป็นเซอร์เล็กอ่ะเซอร์เล็ก retire ไปแล้วอาร์เซนเวนเกอร์นะฮะเดวิดมอยอะไรพวกนี้แต่ว่าตอนนี้มีชอนไดส์แหละที่คุมทีมได้นานที่สุดนะครับปิดท้ายด้วยภาพนี้ครับแหมผมชอบมากอาจจะเป็นคลิปที่หลายคนไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าผมขออนุญาตแคปมาเป็นภาพแล้วกันเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะนี่เป็นภาพจากเชลซีทีวีก็เป็นภาพที่ทูเคิลครับมอบลูกบอลให้กับเทรเวอร์ชาโลบาความสำคัญยังไงครับภาพนี้ผมชอบตรงที่ ทูเคิลใส่ใจครับสโมสรใส่ใจนี่คือเป็นมันเป็นลูกบอลที่เขาเดบิวต์ลงเล่นเกมแรกกับเชลซีนะครับในเกมถล่มพาเลสแน่นอนมันเป็นความทรงจำที่เขาลงเล่นแล้วยิงประตูได้ด้วยผมชอบตรงที่ มันเป็นจิตวิทยาครับในการที่ใส่ใจผู้เล่น ชาโลบาคงไม่ได้คิดหรอกคงคิดแค่ว่าโหได้เป็นผู้เล่นในชุดเล็กเยาวชนได้ขึ้นชุดใหญ่แค่นี้ก็ดีมหาศาลแล้วแต่ปรากฏว่าโค้ชเนี่ยกลับมองเห็นความสำคัญของประตูของเขาแล้วก็เกมเดบิวต์ของเขาโดยการมอบลูกบอลให้นี่คือจิตวิทยาที่ทำให้ทีมมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันเนี้ยผมอยากฟังความเห็นทุกท่านที่ดูข่าววันนี้ เห็นอะไรจากภาพนี้บ้างผมเห็นแบบนี้ครับหลายคนคิดเหมือนผมแบบนี้ไหมการจะ control คนอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการบริหารมนุษย์นะครับเพราะว่าถ้าคุณมีผู้เล่นสิบเอ็ดคนในทีมตัวหลัก กับผู้เล่นยี่สิบห้าคนในทีมชุดแรกทั้งหมดเนี่ยแล้ว นักเตะเก่งครับแต่สเปะสปะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงอังเดรวิลาสโบอาสตอนคุมเชลซีตอนนั้นเขาเอาแลมพาร์ดเอาดร็อกบาไม่อยู่เอาเทอรี่ไม่อยู่อาจจะด้วยความที่ เขามาแล้วไม่เข้าใจวัฒนธรรมของทีมอาจจะไม่จำเป็นว่าโบอาสต้องไปซูฮกผู้เล่นเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าวัฒนธรรมของทีมเป็นไงต้องเรียกว่ามาอยู่ระหว่างครึ่งระหว่างกลางทำให้ผู้เล่นเนี่ยเคารพ กุนซือได้นี่คือจุดหนึ่งที่ต้องชื่นชมโทมัสทูเคิลนะฮะเห็นภาพนี้แล้วมีความเห็นคอมเมนต์กันมาได้ครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างแต่ผมมารู้สึกอบอุ่นนะกับภาพนี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะครับในการอัปเดตข่าว Blues Today ทุกวันขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยด้วยวันนี้ครบถ้วนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู